สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะประจำวันศุกร์ที่ 5 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยก่อนเกม FA Cup นะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกประจำปี 2024 ของเชลซีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ เชลซีครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเปรสตัน นอร์ทเอนด์นะครับก็เป็นทีมจากน่าจะเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมนะเปรสตัน นอร์ทเอนด์ คู่เชลซีเนี่ยเตะกันในคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็ มันอาจจะเป็นโปรแกรมเหมือนเฮ้ยเหมือนดูเหมือนวันอาทิตย์แต่ไม่ใช่นะก็คือคืนวันเสาร์นะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็ คนที่ดูถ่ายทอดสดนะครับก็ดูผ่าน beIN นะ ก็อย่างแรกก็คือใครเป็นสมาชิก beIN ก็ดูได้ตามปกติแน่ๆนะครับดูในเว็บไซต์นะครับ ของ beIN Sport Connect นะครับถ้าใครเป็นสมาชิกส่วน อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ใครมี True ID นะครับผมก็สามารถไปล็อกอินดูในเว็บของ beIN ได้หรือถ้าทาง True ID เขาถ่ายทอดอยู่แล้วคู่ของเราก็สามารถดูผ่านตรงนั้นได้เลยนะครับผมก็ทำได้หลากหลายช่องทางแล้วกันนะก็ยังดีนะที่คู่ของเราเนี่ย ได้ถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่า วันมันมีทั้งหมด32คู่อ่ะทยอยแข่งตั้งแต่คืนวันพฤหัสแล้วนะครับคืนวันพฤหัสวันศุกร์วันนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันมีวันเสาร์เยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่ากี่สิบคู่นะครับส่วนเราเนี่ยก็เตะในคู่เที่ยงคืนครึ่งอ่ะก็ไม่กี่คู่นะครับผมในช่วงเวลานั้นประมาณ2หรือ3คู่นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็โชคดีนิดนึงแต่ถ้าใครพักผ่อนรักษาสุขภาพก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมในเกมนี้นะก็ไปยกยอดรักษาสุขภาพไปดูนู่นเลยก็ได้นะรอบรองคาราบาวช่วงกลางสัปดาห์นะผมค่อยว่ากันนะในเกมกับโบโรนะครับผมมิดเดิลสโบรนะครับผมในรอบรองชนะเลิศนะครับเลกแรกนะครับที่เชลซีจะเล่นนะครับผมบุกไปเยือนก่อนนะครับผมก็แต่เกมนี้ก็ ถ้าใครว่างก็ดูนะครับผมเพราะเวลาอาจจะไม่ดึกมากเกินไปแต่ถ้าใคร พักผ่อนก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะดูไฮไลท์ย้อนหลังเอาก็ได้นะครับผมนะก็ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของโปเชติโน่นะครับผมที่พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับผมก็อัปเดตหลายเรื่องนะครับในรอบสัปดาห์ตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ยพอปีใหม่ จุดพลุกันปึ้งนะครับผมเข้าสู่วันที่1มกราก็ตลาดนักเตะเปิดใช่ไหมแล้วก็ มันอัปเดตไปเรื่อยเลยมันรันไปครับมีคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆข่าวล่ำข่าวลือต่อสัญญาไม่ต่อสัญญานักเตะคนนี้ กำลังจะหมดสัญญานักเตะคนนี้ ทีมอยากจะขายนะครับโดยเฉพาะประเด็นในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นเรื่อง ข่าว top ๆเลยแล้วกันบนๆเลยนะครับที่แบบ กระแสข่าวมาแรงนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนผมก็ ทำลงไว้ในเพจนะครับก็ไปตามดูแต่ผมก็โดยส่วนตัวว่าคงจะอยู่ยันจบฤดูกาล นะครับผมเพราะว่าสัญญาเหลือปีครึ่งไงนะผมก็อยู่จนครบฤดูกาลเนี่ยแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับผมในช่วงซัมเมอร์ประมาณนั้นมากกว่าแต่ว่า เหมือนเชลซีจะ อยากจะให้นักเตะที่มันเหลือสัญญาประมาณเนี้ยรีบๆต่อสัญญาซะถ้าเหลือสัญญาปีเดียว ก็ถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็คือจะปล่อยนะครับ ขายได้ราคาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับก็คือปล่อยแน่นอนไม่อยากจะให้มันซ้ำรอยในกรณีของอันเดรส คริสเตนเซนกับทางอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับผมที่เกิดขึ้นในช่วงที่เชลซีโดนคว่ำบาตรนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีเจ้าของใหม่ตั้งแต่นับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมก็ไม่อยากให้เกิดเคสที่มันซ้ำซากนะครับผมอ่ะไปว่ากันในส่วนของสภาพทีมนะครับพอชก็บอกว่า ชีเวลกับชูเมก้ายังไม่พร้อมนะครับก็คือเห็นภาพซ้อมแหละแต่ยังไม่พร้อมทั้งคู่นะครับในเกมนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นเกมกับโบโรไหมหรือเกมลีกกับฟูแล่มนะครับผม ก็ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับการฟื้นฟูร่างกายอะไรเงี้ยทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ส่วนลาเวียเนี่ยกำลังฟื้นตัวจากการบาดเจ็บนะครับผมก็ยังไม่ทราบว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับผมมันมี คือเขาเจอปัญหาเกิดขึ้นในเกมกับพาเลสนะครับผมก็อย่างที่ทราบนะครับผมแล้วก็ ส่วนบาเดชิลเนี่ยคิดว่าในช่วงสัปดาห์หน้าน่าจะพร้อมนะครับประมาณนี้นะส่วนคนอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะคูคูเรย่าลิเจม โฟฟาน่านะครับผมก็แต่ก็ไม่ได้อัปเดตโรเบิร์ตซานเชสนะก็ยังน่าจะยังเจ็บอยู่มั้งนะครับ นะ ส่วน เรื่องอาการบาดเจ็บเยอะๆแบบนี้ได้พูดคุยกับเจ้าของทีมหรือผอ.กีฬาบ้างหรือเปล่านะพอชก็บอกว่า เราก็คุยกันแล้วก็ประเมินกันอยู่ทุกวันนะครับ นักเตะที่เราเป็นเจ้าของอย่างอันเดซานโตสก็กลับมานะผมก็คือ กลับมาจากยืมตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะปล่อย ออกจากทีมยังไงหรือเปล่านะครับผมปล่อยยืมอะไรเงี้ยก็ไปอ่านในเพจผมละกันคือผมจะสรุปคร่าวๆแล้วกันผมเขียนไว้นะผมพิมพ์ไว้ในเพจก็บอกว่า คืออันเดซานโตสเนี่ยถ้าสมมุติเกมนี้ได้ลงนะก็คงจะไม่ได้ย้ายแบบยืมตัวแน่ๆเพราะว่า ตอนนี้สล็อตการยืมตัวในต่างประเทศเนี่ยเชลซีรู้สึกว่าตอนนี้ก็เต็มแล้วมั้งนะครับผมก็ โควต้าที่ฟีฟ่าให้7ปีหน้าเป็น6ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยถ้าลงไปก็คงจะไม่ได้ย้ายทีมแน่ๆนะครับผมส่วน ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมคือ ทีมชาติบราซิลจะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์เกี่ยวกับโอลิมปิกนะครับผมก็ถูกเรียกตัวด้วยนะ แล้วหน้าเหมือนกับว่าจะเป็นกัปตันทีมด้วยซ้ำนะสำหรับอันเดรซานโตสนะครับผมในชุดลุยศึกโอลิมปิกอ่ะนะผมก็ คือนักเตะจะเดินทางไปเข้าแคมป์ช่วงวันจันทร์แล้วนะครับผมก็อยู่ที่ว่า จะยังไงนะครับผมจะได้ย้ายทีมไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ ถ้าไปเล่นบราซิลเนี่ยก็กลับมานู่นเลยครับเดือนหน้านะครับผมคล้ายๆพวกที่ไปเล่น แอฟริกันคัพออฟเนชั่นกับทางเอเชียนคัพที่แข่งคือบอลทวีปช่วงนี้แข่งกันหลายทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็ มันก็จะจบประมาณช่วงกุมภาพันธ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็อย่างนั้นนะถ้านักเตะยังอยู่กับทีมเนี่ยโอกาสลงสนามก็มีนะเพราะว่า ในช่วงเนี้ย6 เดือน 5-6 เดือนจากเนี้ยก็คือแบบจะพยายามหาโอกาสลงสนามประมาณนี้นะสำหรับอันเดรซานโตสนะต้องให้เขาลงสนามนะเพื่อพัฒนาฝีเท้าประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างที่พอสเขาพูดไปต่อนะครับก็คือเราพยายามฟื้นฟูขุมกำลังที่เรามีนะก็คือกำลังประเมินสิ่งต่างๆก็คือเหมือนตอบเรื่องตลาดไปด้วยนะครับผมก็หากเป็นไปได้เนี่ยบางทีเราอาจจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ครับแต่ในตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะครับ เรื่องกาลาเกอร์ครับว่าจะ ได้ใช้งานในช่วงที่เหลือของซีซั่นไหมพอชเขาบอกว่า ชัดเจนครับว่ากาลาเกอร์มีสัญญากับเราอยู่ปีครึ่ง เหมือนกับนักเตะทุกคนในสโมสรครับคือพอมาถึงจุดหนึ่งนะครับผมในตอนเนี้ยก็คือต้องพูดคุยกัน กับทางสโมสรเพราะคือเหมือนพอชก็จะไม่ยุ่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้มีหน้าที่ใช่ไหมก็คือไปคุยกันระหว่างสโมสรกับนักเตะนะครับ ก็คือไม่มีอะไรต้องพูดนะครับผมไม่มีอะไรที่ต้องประกาศเป็นอย่างเป็นทางการอะไรประมาณนี้ครับสโมสรมีความสุขกับเขาแล้วก็เขาก็มีความสุขกับเชลซีนะครับผมสำหรับกาลาเกอร์นะ แล้วก็ ในเรื่อง FA Cup ก็จะใช้รายการนี้เพื่อเรียกโมเมนตัมหรือจะพาทีมให้แบบ ยกระดับให้ฟอร์มมันดีขึ้นกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับพอชก็บอกว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ การแข่งขันที่แตกต่างกันเนี่ยมันเปิดโอกาสให้นักเตะแต่ละคนได้ เห็นว่าพวกเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีออกมาแค่ไหนนะครับผม มันสำคัญกับวิธีการที่เรากำลังสร้างในเวลานี้นะครับและ ความเป็นไปได้ในการมอบประสบการณ์ให้กับนักเตะด้วยนะครับมันเป็นเกมสำคัญสำหรับเรามันเป็นกระบวนการมันเป็นเราพอใจกับจังหวะเวลาที่มัน เกิดขึ้นนะครับผมก็ timing ประมาณนี้นะครับเราไม่สามารถพอใจได้หรอกเพราะว่าเราคือเชลซี ความคาดหวังก็คือชัยชนะนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและพัฒนาอยู่ในช่วงเวลาที่เราจำเป็นสำหรับทุกสถานการณ์นะครับผมเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจำเป็นต้องเป็นนะครับผม ประวัติศาสตร์อันยาวนานของ FA ครับมันสำคัญขนาดไหนคุณจะคว้าชัยชนะได้ไหมนะครับผมพอชก็บอกว่า แน่นอนว่าทั้งคาราบาวและ FA ครับเป็นการแข่งขันที่เราต้องไปให้ไกลนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยไปทีละขั้นก็คือเข้ารอบไปทีละรอบละรอบใช่ไหมแล้วก็ คือก้าวแรกในรายการเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับผมแล้วก็ มันเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับเราเพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นในรายการยุโรปส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราก็ยังต้องปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องการไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นหน้ามันสำคัญเพราะตั้งแต่ออกสตาร์ทมาเนี่ย เราก็ลงเล่น3รายการก็คือพรีเมียร์ลีก FA คัพแล้วก็คาราบาวนะครับผมแล้วเราก็ยังอยู่ทั้ง3รายการก็คือเหมือนนับพรีเมียร์ลีกไปด้วยแหละแต่ว่าก็คือ ถ้วยทั้งคาราบาวทั้ง FA เนี่ยมันเหมือนเป็นการเป็นทางลัดละกันผมมองงี้นะผมมองว่า2ถ้วยเนี่ยมันเป็นทางลัด ถ้าไปได้ก็ไปยูโรปาลีกเต็มที่ที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะไปแชมเปี้ยนส์ลีกเลยคือมันต้องจบท็อป 4เท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างคอนเฟอเรนซ์หรือยูโรปาเนี่ยก็2รายการเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ลุ้นได้ นะครับผมเป็นอีกทางหนึ่งส่วน อีกทางเลือกที่มันยากหน่อยก็คือในลีกอันดับในลีกนะทำอันดับในลีกนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้ แล้วก็6เดือนที่เหลือนะที่เหลือหลังจากนี้นะครับผม มันจะเป็นยังไงครับว่ากับสเตอร์ลิงนะเขาจะได้ไปเล่นยูโรไหมจะถูกเรียกไปไหมพอชเขาบอกว่า หรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะได้ลงสนามในเกมพรุ่งนี้ประมาณนี้เขาถามเขาแซวนักเตะนักข่าวไปอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่า คุณคาดเดาใช่ไหมนะผมแต่ว่าก็คือมันเป็นเกมสำคัญสำหรับเชลซีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดูว่าเขาจะได้ไปยูโรหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ตอบสั้นๆประมาณนี้นะยังให้คำตอบอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มเปโตรวิชนะครับผมที่ลงมาในช่วงหลังนะครับที่โรเบิร์ตซานเชสเจ็บไปเนี่ยประทับใจขนาดไหนมากแค่ไหนนะครับผมพอชก็บอกว่าก็น่าประทับใจจริงๆนะเพราะว่าเขามาจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐแล้วก็ยังโชว์ฟอร์มออกมาได้ในแบบที่เขาเป็นนะครับเรามีความสุขมากเขาเป็นมืออาชีพที่ดีและดีมากๆแล้วดีมากจริงๆนะเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถรับมือกับความกดดันเวลาเล่นให้กับเชลซีได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เมื่อคุณมาจากลีกอื่นแล้วก็ อายุยังน้อยด้วยนะครับ จะต้องมีความรับผิดชอบในการทำผลงานแล้วก็ประพฤติตัวเองให้ดีนะครับผมเขาประพฤติตัวได้เหมือนเดิมตั้งแต่มาที่นี่ครั้งแรกหรือวันในวันแรกนะครับเหมือนกับตอนที่เขา เล่นใน 2-3 เกมที่ผ่านมานะครับผมเขา ประพฤติตัวได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นโอกาสที่จะลองนักเตะบางคนไหมที่แบบยังไม่ได้รับโอกาสนะครับผมพอชก็บอกว่า จะไม่เปลี่ยนแปลงทีมเยอะนะครับผมก็ด้วยกับสถานการณ์ที่นักเตะเจ็บเยอะนะครับผมแน่นอนว่าจะไม่เปลี่ยนทีมมากนะครั้งหรือ2ครั้งเป็นปกติสำหรับกับนักเตะที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับผมกับไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เป็น11ผู้เล่นตัวจริงนะครับแต่เราต้องคาดการณ์ถึงปัญหาต่างๆเราใช้เวลาเหมือน เกมในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เพราะมันเป็นรายการ FA คัพนะ เราให้ความเคารพต่อเปรสตันนอร์ทเอนด์อย่างเต็มที่และพรุ่งนี้คุณจะได้เห็นกันก็คือชั่งน้ำหนักให้เหมือนการจัดทีมเหมือนกับเกมลีกอะนะครับในพรีเมียร์ลีกเลยนะผมไม่ได้แบบว่าเอ้ยพอเป็นบอลถ้วยแล้วก็ส่งสำรอง ส่งนักเตะที่ไม่เต็มที่ลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ชัยชนะใน3เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันสำคัญไหมเรื่องโมเมนตัมของทีมนะพอชบอกว่ามันสำคัญเสมอครับเราต้องเป็นผู้ชนะเราต้องการชัยชนะจำเป็นต้องทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันจะสำคัญจริงๆที่จะต้องผ่านการแข่งขันและเข้ารอบต่อไปแต่ก่อนที่เราจะแข่งขันให้ออกมาดีนั้นเราต้องทำมันให้ดีขึ้นก่อนนะครับ เป็นโอกาสของโบย่ากับเอ็นคุนคูใช่ไหมในการที่แจ็คสันยังไม่ได้อยู่กับทีมนะเพราะว่าไปรับใช้ชาตินะครับผมพอชเขาบอกว่า สำหรับโบย่าเนี่ยเป็นไปได้ครับแต่เขาจะบอกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้แน่ๆครับว่าเกมวันพรุ่งนี้เอ็นคุนคูไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวจริง พอชก็บอกแล้วนะครับว่าเอ็นคุนคูไม่ได้ออกสตาร์ทนะเพราะว่า มีปัญหาในช่วงซ้อมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาจะมีชื่อในทีมเราต้องระมัดระวังเขานะครับโบย่าเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้นเพราะเขาคือหนึ่งในกองหน้าตัวหลักของเรา ทั้งศักยภาพคุณภาพที่น่าทึ่งของเขาและตอนนี้เนี่ยคือการลืมอาการบาดเจ็บของเขาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็พยายามผลักดันแหละ จะบอกว่าเป็นตัวหลักไหมก็คือตอนนี้ยังใช่เพราะว่าเราไม่มีใครแล้วไงนะครับก็มันจำเป็นต้องใช้เขานะครับ ส่วน เขาถามอีกครั้งนะกาลาเกอร์เนี่ยคือการันตีได้ไหมว่าจะ ยังอยู่ถึงช่วงจบเดือนมกราคือผ่านพ้นมกราก็ยังอยู่กับทีมต่ออะไรประมาณนี้พอชก็บอกว่าฟังผมนะผมยังไม่สามารถรับประกันได้เลยว่าตัวเขาเองจะอยู่ยันถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า ในวงการฟุตบอลเนี่ยสำหรับคือเขาจะคุมทีมอยู่หรือเปล่าพรุ่งนี้เขายังไม่รู้เลยครับในวงการฟุตบอลเนี่ยสำหรับเรามันเป็นเรื่องที่ในส่วนที่แตกต่างของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่สามารถเกิดขึ้นได้เป็นการตัดสินใจระหว่างสโมสรกับนักเตะมีเพียงนักเตะหรือสโมสรที่สามารถรับประกันได้ คือจะบอกว่าตัวเขาเนี่ย รับประกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับบอกไม่ได้นักเตะมีสิทธิ์ในการตัดสิน ใจมากกว่าสโมสรเพราะนักเตะเหลือสัญญาอยู่ปีครึ่งเขาสามารถพูดได้ว่าเขาจะอยู่ที่นี่เพราะมีสัญญา มันเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับสโมสรนักเตะและทีมของคุณนะครับก็คือ กาลาเกอร์บอกเลยว่าผมจะอยู่กับทีมต่อเพราะมีสัญญา แต่เขาจะย้ายหรือไม่ย้ายก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งสโมสรแล้วก็ตัวกาลาเกอร์เองว่าจะเอายังไงนะครับ ทำไมต้องใส่ชื่อผู้รักษาประตูถึง2คนเลยนะครับผม แทนที่น่าจะให้โอกาสดาวรุ่งที่ ขึ้นมาในทีมชุดใหญ่นะครับพอชก็บอกว่า ผมจำได้ว่าตอนมีนักเตะ16คนเนี่ยคือนักเตะมี20คนแหละแต่เขาตอบว่าผมจำได้ว่ามีนักเตะ16คนเนี่ย ผมคิดว่ามีนักเตะอยู่บนม้านั่งสำรองมากเกินไปด้วยซ้ำประมาณนี้เพราะว่าเปลี่ยนตัวได้5คนนะครับจากการมีนักเตะถึง9คนนะครับผม นักเตะจำเป็นต้องลงแข่งขันและคุณต้องนำนักเตะเข้ามาในทีมหากพวกเขามีความเป็นไปได้อย่างอัลฟี่กิลคริสอเล็กมาตอสนี้นะครับแต่ว่าอเล็กมาตอสนี่ย้ายไปแล้วนะไปอยู่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับผมก็เดี๋ยวฮัดเดอร์ฟิลด์รู้สึกจะลงเจอแมนซิตี้นะใน FA คัพนะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงเลยหรือเปล่าแต่อาจจะยังนะครับผมนะ หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่อาจจะมีชื่อในแต่ละสัปดาห์ละครั้งอ่ะประมาณนี้ ต่อไปต่อไปแล้วก็อีกรายไม่ได้ลงเล่นประมาณนี้ผมก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นในเชิงบวกก็แบบว่า พอมีปุ๊บแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นมันก็เลยไม่อาจจะไม่เป็นผลในเชิงบวกกับทีมประมาณนี้นะครับ ผม ปิดท้ายเรื่องดีซาซี่นะพอใจหรือเปล่าครับกับ ระยะหลังเนี่ยครับผมในระยะที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมระยะหลังนี้นะครับผมพอชก็บอกว่า ผมคิดว่ายังมี สิ่งที่ซ่อนอยู่อีกมากมายในตัวเขาความสามารถอะไรต่างๆศักยภาพของเขานะครับ มันไม่ง่ายเลยครับที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกและหลังจากนั้นได้ร่วมกับทีมกระบวนการสร้างทีมแนวรับมักจะต้องดิ้นรนมากกว่าแนวรุกเสมอเรามีความสุขกับเขาเพราะเขาเล่นเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าเล่นแบ็กขวาได้ตอนที่ลิสเจมกับมาโลกุสโตเจ็บ เขาเป็นนักเตะที่เรารู้จักเราโชคดีที่เขาสามารถเล่นแบ็กขวาได้ เพราะว่าเขาตอนที่อยู่โมนาโก เขาเคยเจอกับเอ็มบัปเป้คือยืนเซนเตอร์ด้านข้างคือตอนนั้นโมนาโกน่าจะเล่นหลังสามมั้งแล้วก็ คือ พอสอาจจะเจอเองก็ได้มั้งนะครับผมเพราะว่าแบบก็คุมเปเชแล้วก็เจอโมนาโกอะไรประมาณนี้อาจจะเจอด้วยตัวเองก็ได้ผมจำไม่ได้นะอันนี้ผิดยังไงขออภัยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็รู้ว่าต้องรับมือกับเอ็มบัปเป้นะครับผม เราเห็นว่าเขามีความสามารถรับมือกับมันได้ เขาสามารถเล่นตรงนั้นตรงแบ็คขวาได้และพัฒนา เป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาต่อได้ประมาณนี้นะแต่สำหรับสิ่งที่ พอชพูดเอาไว้ก่อนเกมไปดูรายชื่อที่คาดของฮูสกอร์อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่าผมอาจจะมาเร็วมั้งนะครับผมก็ทุกทีอาจจะลงคลิปดึกๆหน่อยแต่อันนี้ก็มาเร็วก็อาจจะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ชุกูเมกานะครับผมเบนชีเวลเนี่ยน่าจะตัดออกไปก่อนนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยโรเบิร์ตซานเชส เวสลีย์โฟฟาน่าลิสเจมมาร์คคูคูเรยาชาโลบานะครับผมเลสลี่โอโกชุกูโรเมโอลาเวียเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับผมคืออยากถ้าเป็น line up แบบพรีเมียร์ลีกแล้วเจ็บประมาณ 5-6 คนอันเนี้ย สบายใจมากเลยนะ แบบเชลซีไม่เจ็บเยอะไง แต่ทีนี้มันเจ็บก็เกือบ10คนอยู่เหมือนเดิมอ่ะ 7-8 คนบ้าง9คนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า WhoScored คงยังไม่อัปเดตนะผมก็ประมาณนี้ก็ ที่คาดนะก็ เปโตวิชเฝ้าเสานะครับแนวรับโควิลซิลวาดีซาซี่กุสโตตรงกลางกาลาเกอร์ไกเซโดนะครับเตอร์ลิงพาวเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็โบย่านะครับ ผมมองว่าคนอื่นๆก็มีสิทธิ์สอดแทรกผมมองอย่างนี้นะเพราะว่า พอสก็อาจจะชั่งน้ำหนักนะครับผมทั้งเกมนี้แล้วก็เกมหน้าที่จะเจอกับมิดเดิลสโบรเพราะเป็นรอบรองแล้วนี่นะครับผมอาจจะเน้นเกมนู้นก็ได้อะไรประมาณนี้แบบเน้นมากเป็นพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าบุกไปเยือนเนี่ยนะครับผมแล้วเกมนี้ก็คือแบบอาจจะหมุนเวียนได้ อาจจะค่อนทีมด้วยซ้ำนะผมมองอย่างนี้นะกิลคริสอาจจะได้ออกสตาร์ทก็เป็นได้ นะครับผมแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ทาง พอชเขาจะจัดยังไงนะครับส่วนเอ็นคุนคูเนี่ยมีชื่อแน่ๆแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าบอกมาโบย่าแน่ๆลงคนหนึ่งแล้ว นะครับผม ซิลวาผมว่าอาจจะไม่ได้ลงก็ได้มั้งนะครับผมไม่รู้นะ นะครับอาจจะเอียนแมสเซนไปเล่นแบ็กซ้ายก็เป็นได้อาจจะทิ้งทวนก่อนย้ายไปดอร์ทมุนด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามีข่าวกับดอร์ทมุนด์หนักมากนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับดอร์ทมุนด์อยากยืมตัว แล้วก็คือเชลซีพยายามใส่คือยูอยากยืมตัวใช่ไหมก็ใส่ option บังคับซื้อขาดไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ส่วนเปสตันผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นอย่างนี้หรือเปล่า 4-1-4-1 ก็อาจจะมาตั้งรับแหละแล้วก็รอสวนนะครับอยู่ที่เชลซีว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่า ผมไปดูสถิติย้อนที่เชลซีเจอกับเปสตันก็คือ2เกมมั้งนะครับผมก็ รู้สึกจะเป็นในช่วงของปี 2002 นะครับนู้นเลยนะครับ FA คัพประมาณรอบที่5นะครับผมเดือนกุมภานะครับเชลซีชนะเปิดบ้านชนะไป 3-1 แล้วก็ ใกล้ๆกันนะครับก็ เท่าที่หาได้นะก็คือปี 2010 นะครับ วันที่ 23 มกราคม 2010 ก็เชลซีบุกชนะ 2-0 นะครับผมก็เป็น FA คัพรอบที่ 4 ประมาณนี้ นะครับHead to Head ก็คือเชลซีชนะ 100% นะครับผมแต่ว่าก็เจอในรอบนี้ก็อย่าประมาทละกันนะครับผมก็ ถึงแม้จะ เป็นทีมจาก เดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตามนะครับผม เดี๋ยวนิดนึงนะ โอเคนึกว่าผมเข้าใจผิดไหลนะครับโอเคมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมสำหรับเปตันนะครับผมก็ ทุกอย่างอยู่ในมือเชลซีหมดเลยนะครับ ชัยชนะ ถ้าทุกอย่างเป็นปกติ ผมให้ชนะ 75% เลยเกือบ 80 ด้วยซ้ำ ไม่แพ้แน่ๆนะครับผมแล้วก็ เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ replay มั้งเพราะว่าคู่ คือผมไปดูเอเวอร์ตันกับทางคริสตัลพาเลซมั้งนะครับผมเขาเสมอ 0-0 อ่ะแล้วก็ไม่ได้มีต่อเวลาไม่นะเหมือนจะเล่น replay นะครับผมในเกมรอบนี้โอ้โหทำให้โปรแกรมมันหนักขึ้นอีกนะผมก็ replay หรือไม่ replay เดี๋ยวเราก็รู้นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมเห็น พอจบเกมอ่ะก็คือมันไม่ได้เล่นต่อเข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละมันก็เลยแบบ ไม่ชัวร์ว่าสุดท้ายแล้วมัน replay หรือเปล่ารอบเนี้ยนะครับผมนะ สำหรับ FA ครับอ่ะนะครับ แป๊บนึงนะครับ มี replay นะก็คือผมดูในข้อมูลข่าวคือมันเขียนว่า replay นะครับผมเพราะว่านัดแรกเนี่ยพาเลซเสมอกับเอเวอร์ตันไปแล้วก็ต้องไป replay นะครับผมเล่นที่ กูดิสันพาร์คประมาณนี้นะครับผม ก็คืออย่างน้อยคือเราอย่า replay พอครับคือเล่นให้จบไปเลยครับมันจะได้ไม่ต้องโปรแกรมเยอะมากเกินไปถึงแม้เราจะไม่เล่นบอลยุโรปก็ตามนะแต่ว่า เพื่อ ต่อยอดด้วยไงนะครับผมเพราะว่า ก็เพิ่งชนะคือจับลูตันมาเราก็ต้องต่อยอดเพื่อไปสู่รอบรองเลกแรกในคาราบาวนะครับผมเพื่อ เข้าใกล้รอบชิงเข้าไปทุกทีทุกทีนะครับผมแล้วผมก็หวังอ่ะ FA ครับผมหวังไว้ตั้งหลายปีแล้ว นะผมอยากจะให้เชลซีไปได้ไกลที่สุดนะผมอยากให้เป็นแชมป์ นะครับผมเจ็บใจไอ้ช่วงที่แบบ เข้าชิงไปแล้วไม่ได้เลยสักครั้งอ่ะนั่นแหละ2ครั้งนั่นอ่ะ ที่แพ้ทางเลสเตอร์แล้วก็แพ้ใครอันหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้แล้ว นะครับเราไม่ได้แชมป์อ่ะ มันเสียดายมากอ่ะนะครับผมแล้วก็ คืออยากจะลุ้นมากที่สุดกว่าคาราบาวด้วยซ้ำนะผมลุ้นแบบ FA ด้วยซ้ำมากกว่า นะผมอยากให้ไปได้ไกลที่สุดนะเท่าที่เป็นไปได้อยากให้ถึงเป็นแชมป์ด้วยซ้ำนะครับผม คือคาราบาวเป็นรองแหละแต่ถ้าได้ FA คัพก็จะดีนะผมได้ ต่อยอดฤดูกาลต่อไปไงนะครับผมนะแต่ก็เอาใจช่วยนะครับผม คือถ้าพอสมันประสบความสำเร็จได้ระดับหนึ่งมันอาจจะแบบว่า เปลี่ยนความคิดผมได้นะแบบว่าอาจจะวางใจเขาได้หน่อยแต่ตอนเนี้ย ก็ยังวางใจเขาไม่ได้ 100% นะครับผมว่าจะ ประสบความสำเร็จคือเขาต้อง ได้ก่อนคือคนเรามันเหมือนกับ การทำงานอะไรก็แล้วแต่คือมันถ้ามันได้ความสำเร็จสักอย่างนึงมันจะต่อยอดได้ง่ายไงมันจะรู้ครับว่าจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยมันจะง่ายครับเหมือนเปิดประตู ดอกกรแรกแล้วมันทุกอย่างมันก็ต่อไปมันก็จะเริ่มรู้ง่ายๆขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมประสบความสำเร็จต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาใจช่วยก็หวังว่าจะไม่ต้อง replay นะก็ชนะอาจจะไม่เสียประตูก็ได้นะผมก็คือเปสตันก็คงรอตั้งรับแล้วสวนกลับเพราะว่าไม่ได้ดูเขาไงว่าเล่นยังไงแต่ถ้ามา 4-1 4-1 เนี่ยก็คือตั้งรับแน่ๆนะครับผมใน WhoScored ที่เขาใส่ไว้ตะเกียบครับคือถ้าแผนมาอย่างนั้นแหละ ตั้งรับแน่ๆนะครับผมแล้วก็รอสวนกลับรอความผิดพลาดของเชลซีอยู่ที่เชลซีถ้า เฉียบขาดไม่โดนใบแดงไม่เสียแฮนด์บอลจุดโทษอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเอาตัวรอดได้ชนะสบายด้วยซ้ำนะครับผมใน การเจอกับเปสตันในคืนวันพรุ่งนี้นะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะอย่า สับสนกับเวลานะครับผมโอเคก็ยังไงครับก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะผมก็ขอบคุณมากนะสำหรับ500 sub นะก็เดินทางต่อไปครับ600 700แล้วถึง 1,000 sub นะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch Game FA Cup รอบที่ 3 ระหว่างเชลซีกับเปรสตัน นอร์ทเอนด์ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ